ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
ลัคนาราศีพิจิก
ถึงเวลาเฉิดฉาย
งานก้าวหน้าเข้าตานาย
งานเข้าตาเจ้านาย หมอลักษณ์ทักแรง ราศีต่อไปนี้ ถึงเวลาเฉิดฉาย การงานก้าวหน้า เข้าตากรรมการ หมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธง ราศีต่อไปนี้ การงานก้าวหน้า เข้าตากรรมการ ดวงชะตาฟ้าเปิด ถึงเวลาของคุณแล้ว ส่วนจะเป็นราศีของใครนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่นคือชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงนี้ งานก้าวหน้าเข้าตาเจ้านาย ชะตาเปิดตั้งแต่ 30 เมษาที่ผ่านมา แล้วเปิดไป 1 ปีอย่างเจิดจรัส มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ป่วยใจต้องเลิกป่วยใจ ที่หงอยเหงาต้องเลิกค่ะ จงลงมือทำ มีแรงบันดาลใจ มีความหวัง มีความปรารถนา ทุ่มสุดกำลัง ให้มี passion มีพลังความมุ่งมั่นและตั้งใจ แล้วออร่าจะเกิดขึ้นเอง และที่สำคัญ เวลานี้ ดาวศุกร์จรเข้าเรือนกัมมะ ดาวศุกร์คือดาวดนตรีศิลปะของสวยงาม สินค้าอุปโภคบริโภค เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมดูแลให้มันดี ให้สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวมันดีเอง วันนี้คือวันขอเงินจากพระจันทร์ ให้นำธนบัตรอธิษฐานใส่กระเป๋าสตางค์ ขอให้ข้าพเจ้ามีเงินเข้ากระเป๋าไปแบบนี้ ตลอดทุกเดือนทุกเดือนทุกวันเถิด นี่คือเคล็ดลับในการเป็นมงคลเกิดโชคเกิดลาภค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ